2 กันยายน 2566 เกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าสู่น้ำตกแม่กลางในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ในพื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา โดยมวลน้ำป่ามีสีแดงขุ่นจากตะกอนดิน เช่นเดียวกันกับที่น้ำตกวชิรธารและน้ำตกอื่น ๆ ในเขตอุทยานที่มีปริมาณน้ำมากขึ้น ทางด้านนายเกรียงไกร ไชยพิเศษ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก็เปิดเผยว่า เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ มีฝนตกหนักทั้งคืน โดยในพื้นที่อุทยานด้านอำเภอแม่แจ่ม มีปริมาณน้ำฝนสะสมกว่า 100 มิลลิเมตรค่ะ ขณะที่ด้านอำเภอจอมทอง มีปริมาณน้ำฝนสะสมเกือบ 50 มิลลิเมตร ทำให้เกิดน้ำป่าไหลเข้าสู่น้ำตกแล้วก็ลำน้ำสาขา จนระดับน้ำสูงขึ้นและมีกระแสเชี่ยวกราก อย่างไรก็ตามทางอุทยานยังไม่มีการสั่งปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกและก็จุดอื่นๆ เนื่องจากว่าในช่วงเช้าวันนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ และคาดว่าระดับน้ำจะลดลงและกลับเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ แต่ก็ยังมีเจ้าที่ประจำจุดท่องเที่ยวคอยดูแลแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวเพื่อความปลอดภัย จากการตรวจสอบพื้นที่อุทยานยังไม่พบความเสี่ยงที่จะเกิดดินโคลนถล่มเนื่องจากน้ำป่าผ่านป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ดูดซับน้ำได้ดีค่ะ แต่ในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันนะคะ ก็ได้มีการแจ้งเตือนไปยังชุมชนลุ่มน้ำแม่ปานอำเภอแม่แจ่ม และชุมชนลุ่มน้ำแม่กลางอำเภอจอมทอง โดยเฉพาะจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ นอกจากนี้ยังมีการสั่งการให้เจ้าที่อุทยานนะคะ ประจำอยู่ทุกจุดค่ะ ติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังและเตรียมพร้อม ให้การช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่หากเกิดภัยธรรมชาติค่ะ